ท้าทายพอสมควรนะ แล้วก็เราก็ต้องมองหาโอกาส ทีนี้คุณณัฐะมองเห็นอะไรกับหุ้นไทย เพราะว่าวันนี้ตั้งใจมากเลยที่จะมาคุยเรื่องหุ้นไทยเนาะ เพราะว่าเห็นขนกองมาให้พวกเราดูนี่
ครับ
เก้า กองเลยนะ แล้วก็
ครับ
จริงๆแล้วหุ้นไทยเนี่ยเมื่อย้อนกลับไป เอ่อ เอาแค่ปีที่แล้วนี่ก็รั้งท้ายอยู่นะ ลด ลบสิบนะ ใช่ไหมคะ แล้วก็ก็พอๆกับบิตคอยน์นั่นแหละ
ครับ
ทีนี้มัน เอ่อ สถานการณ์หุ้นไทยเนี่ย มัน มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ เอ่อ มีนัยสำคัญที่เรามองเห็นโอกาสคะ
ครับ ทีนี้ผมขอสไลด์เลยนะ เรื่องของหุ้นไทยเนี่ย ผมขออธิบายด้วยสไลด์เดียว แต่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะ แต่ขอเป็นสไลด์เดียวเลย แต่เป็นปัจจัยที่ผมเชื่อว่า
ค่ะ
ผมเรียกมันว่าปัจจัยประธานนะ หรือว่าภาษาอังกฤษผมเคยตั้งชื่อเคยเขียนบทความสั้นที่ชื่อว่า Mother of all factors นะฮะ หรือว่ามารดาแห่งตัวแปรทั้งปวงนะ ไม่ว่าจะมีปัจจัยอะไรอย่างอื่นที่กำลังบ่งบอกทิศทางอย่างนั้นอย่างนี้ที่อื่นจะขึ้นจะลงจะแย่จะดีแล้วแต่เนี่ย แต่ผมเองเชื่อส่วนตัวมานานละในหลายๆเหตุการณ์นะว่าปัจจัยเนี้ยนะมันน่าจะชนะทุกปัจจัย และเป็นปัจจัยประธานของจริงนั่นก็คือนั่นคือเรื่องของเงินเฟ้อนะคือเรื่องของเงินเฟ้อเงินเฟ้อมันกำหนดมันมันกำหนดเป็นตัวตั้งต้นในการกำหนดทิศทางของนโยบายการเงิน
อืม อืม
รวมถึงทางอ้อมด้วยก็คือนโยบายการคลัง แล้วก็กำหนด position ในการทำ
ค่ะ
asset allocation ของนักลงทุนนะถ้าดูในตลาดหนึ่งๆเนี่ยเงินเฟ้อคือปัจจัยตั้งต้นนะจะลดดอกเบี้ยจะขึ้นดอกเบี้ยก็ดูเงินเฟ้อถูกไหมครับจะดำเนินนโยบายการคลังก็ต้องไปคำนึงถึงเงินเฟ้อนะจะลงทุนบอนด์หรือลงทุนหุ้นก็ต้องดูเงินเฟ้อจะลงทุนหุ้นกลุ่มไหนก็ต้องดูเงินเฟ้อนะเป็นปัจจัยตั้งต้นนะเพราะฉะนั้นเมื่อปัจจัยตั้งต้นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนะมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วผมคิดว่าณตอนนี้ปัจจัยเงินเฟ้อของไทยเนี่ยอาจใกล้ถึงจุดเปลี่ยนนะแล้วมันมันอธิบายความแย่ของหุ้นไทยโดยเฉพาะในปีที่แล้วด้วยได้ได้ด้วยนะถ้าดูอย่างเนี้ยก็คงจะเห็นนะว่าหุ้นไทยเนี่ยในปีที่แล้วหรือเศรษฐกิจไทยในปีที่แล้วนะครับมันเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อติดลบนะที่ไม่ได้เรียกว่าเงินฝืดนะแต่เรียกว่าเงินเฟ้อติดลบนะมันใช้เวลาในการติดลบเนี่ยมาสามไตรมาสเลยเห็นไหม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็ไปเจอจุดต่ำสุดอันนี้เป็นเงินเฟ้อ ซี พี ไอ เลยนะ year on year ไปเจอจุดต่ำสุดติดลบหนักสุดเนี่ยในเดือนสิงหาคม หลังจากนั้นเป็นต้นมาเห็นไหมครับ มันเริ่มที่จะติดลบน้อยลงจนกระทั่งติดลบเหลือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ กว่าเอง ในเดือนธันวาคม แล้วก็ดูเหมือนว่าถ้ายังรักษาเทรนด์แบบนี้ไปได้นะ
ค่ะ
มันก็เป็นไปได้ เพราะว่าในช่วง period ก่อนๆหน้านี้ นะภาวะที่เงินเฟ้อติดลบมันก็จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเป็นระยะเวลาที่ใกล้เคียงกับรอบก่อนๆถ้าถอยกลับไปก็รอบก่อนๆก็ประมาณนี้ นะถ้าเกิดว่าเรายังรักษาเทรนด์แบบนี้ได้อยู่เนี่ยมันจะเกิดธีมที่เรียกว่า reflation หรือว่าการฟื้นตัวของเงินเฟ้อนะจากระดับต่ำ อันนี้ที่นี้คือฟื้นตัวจากติดลบเลย นะเมื่อเงินเฟ้อมันฟื้นตัว reflation สังเกตไหมครับว่า ตลาดบอนด์ของไทยเนี่ยดีมากเลยในช่วงครึ่งแรกของปีต่อเนื่องถึงต้นต้นครึ่งหลังใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นเป็นไงครับจนถึงทุกวันนี้ ตลาดบอนด์กองทุนกองทุนตราสารหนี้เป็นไงครับ ไม่ค่อยดี นะ
อืม
ดูเหมือนว่า story ของการลดดอกเบี้ยเนี่ยถึงแม้ว่าไทยยังเศรษฐกิจไม่ค่อยดี ยังสามารถที่จะลดดอกเบี้ยได้ต่อแต่ว่าลดได้เยอะไหมล่ะครับ ก็คงไม่เยอะ ตลาดตราสารหนี้ซึ่งเป็นตลาดที่มีประสิทธิภาพสูงมากเนี่ยได้ discount หรือว่าได้สะท้อนมุมมองการลดดอกเบี้ยเนี่ยไปจนสุดทางแล้วหรือยังอาจจะใกล้เคียง นะแล้วแต่ภาวะเศรษฐกิจว่ามันจะแย่ลงหรือมันจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงท้ายของการลดดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ภาวะเศรษฐกิจ ว่ามันจะแย่ลงหรือจะดีขึ้นถ้าแย่ลงเนี่ยบอนด์ก็อาจจะดีต่อไปนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจดีขึ้นเนี่ยบอนด์ก็ดูเหมือนจะจบรอบ บอนด์จบรอบไม่ได้ว่าต้องไปขายกองทุนทีสองหรืออะไรนะไม่เป็นนะ
อืม
มันจบรอบมันหมายความว่าการหาผลตอบแทนแบบ capital gain ส่วนต่างราคาของราคาพันธบัตรเนี่ย นะที่เอ่อ yield ลงราคาขึ้นแบบเนี้ยแบบปีที่แล้วที่ enjoy กันมากๆเนี่ย มันไม่น่าจะมีละหรือว่าหาได้ยากเป็นเรื่องของการ trading ไปมานะไม่ได้เป็นแบบ one way เหมือนปีที่แล้วละ แต่ว่าการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ย นะนอกจากคุณจะคาดหวัง capital gains แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะคาดหวังอะไรที่มัน มีความผันผวนน้อยกว่านั้นแน่นอนกว่านั้นก็คือ accrued interest เนี่ยก็คือดอกเบี้ยรับคูปองที่รับเข้ามานะกองทุนไม่จ่ายคูปองมาก็สะสมเข้าไปเป็น เอ็น เอ วี อันนี้เรียกว่า carry หรือ accrued interest นะดอกเบี้ยรับซึ่งซึ่งไม่ต้องไม่ได้ไม่ได้คำนวณแค่วันที่รับคูปองนะ เขาคำนวณทางบัญชีทุกวันนะก็เข้ามาใน เอ็น เอ วี ทุกวัน อันนี้เป็นส่วนที่คุณจะได้ แล้วก็ fund manager เขาก็จะไปเรียกว่าภาษาภาษาเทรดก็เรียกว่า lock yield ใช่ไหมก็คือถ้าเกิดว่าเห็นว่าเห็นว่าเห็นว่า
อืม
yield ตรงช่วงไหนของของของ yield curve มันดีเขาไปซื้อล็อกไว้ ใช่ไหมแล้วก็รับรับดอกเบี้ย accrued interest แบบในอัตราที่สูงไว้ให้กับพอร์ตใช่ไหมครับแต่ว่าการหา capital gain เนี่ยอาจจะหาได้บ้างแต่ว่ามันไม่ดีเหมือนปีที่แล้วละนะอันนี้ผมเรียกมันว่าบอลหมดรอบไม่ได้ว่าต้องขายนะแต่ว่าไอ้องค์ประกอบของ capital gains เนี่ยคุณจะได้น้อยลง นะบอลหมดรอบมันไม่มีความน่าสนใจในการเก็งกำไร นะเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยนะเวลาที่เงินเฟ้อฟื้นตัวจากระดับต่ำเนี่ยมันยิ่งทำให้มุมมองของดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่จะลดก็คงไม่ลดเยอะอะไรแบบนี้นะมุมมองที่เปลี่ยนไปไปในทางนี้ เอ่อเพราะฉะนั้นความน่าสนใจของบอนด์เนี่ยผลตอบแทนขาหนึ่งมันหายไปก็คือ capital gains นะมันก็จะทำให้ความน่าสนใจของสินทรัพย์อย่างอื่นเนี่ยมันน่าจะมีมากขึ้นในภาวะที่สภาพคล่องของไทยก็ไม่น่าจะขาด นะเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยคงจะต่ำอย่างนี้ถึงแม้ดอกเบี้ยอาจจะลงต่อได้หรือเปล่าลงต่อได้นิดเดียวหรือไม่ลงต่อแต่มันไม่มีไม่ไม่เห็นว่ามันจะขึ้นเมื่อไหร่จริงถูกไหมฮะอย่างน้อยอ่ะดอกเบี้ยไทยมันไม่เห็นว่าจะขึ้นเมื่อไหร่มันเรียกว่า lower for longer ในภาวะแบบนี้เนี่ยสภาพคล่องก็ยังมีอยู่เยอะเพราะดอกเบี้ยมันต่ำยาวนานนะแต่ว่าบอนด์เนี่ยอาจจะมีความน่าสนใจในการลงทุนที่น้อยลง สินทรัพย์อื่นๆก็มีโอกาส ทีนี้คนก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไปตลาดหุ้นที่อื่นสิเพราะว่าเดี๋ยวนี้นักลงทุนในไทยที่อยากได้เรื่องของเอ่อภาษีอะไรแบบลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ไทยก็สามารถลงทุน ดี อาร์ ได้นี่ ตลาดต่างประเทศมันยังน่าสนใจกว่าเยอะใช่ไหมในช่วงที่ผ่านมาก็ผลตอบแทนก็ดีกว่าเยอะอันนี้เป็นข้อไม่ต้องสงสัย ผมก็เลยบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยก็ก็ใช่เงินอาจจะไม่ได้มาที่ไทยแต่ว่าถ้าประกอบภาพกับที่ผมมองไว้เมื่อสักครู่ก็คือ เรื่องของธีมใหม่ในตลาดโลก นะซึ่ง kick off ด้วยความเสี่ยงเอ่อความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ที่สูงลิ่วนะ นะอย่าลืมว่าเรากำลังรอหมากต่อไปที่ทางจีนรัสเซียอิหร่านเกาหลีเขาจะเดิน นะซึ่งมันอาจจะเข้ามา disrupt ตลาด นะแล้วในแล้วในเวลาที่ การเมืองสหรัฐความจริงแล้วสิ่งที่ทรัมป์ทำนี่เขาก็ คือเหมือนเขาเติมเชื้อไฟไปเรื่อยๆเนาะ นะเรียกว่าใช้อำนาจเรียกว่าโอ้โหมโหฬารเลยแล้วก็ในปีปีนี้เป็นปี election นะเป็นเป็นปี midterm midterm election ในในช่วงปลายปีเราเห็นเลือกตั้ง midterm สสสวเลือกตั้งเยอะ นะก็ มีการใช้นโยบายที่แรงนะเพื่อที่จะเรียกคะแนนเสียงนะในขณะที่คุณใช้นโยบายที่แรงเรียกคะแนนเสียงแต่ผลข้างเคียงมันก็จะแรงด้วย เพราะฉะนั้นการเมืองสหรัฐก็จะมีความอ่อนไหวมีมีเรียกว่าสร้างความอ่อนไหวในตลาดได้ในขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐก็ all time high นะฮะดอลลาร์ที่อาจจะกลับทิศได้ง่ายนะครับถ้าเกิดไปดู dollar index เนี่ย มันอยู่ขอบล่างของ uptrend channel คนคงจะเห็นกันเยอะ นะผมไม่ได้เตรียมมานะแต่ว่า เห็นกันทั่วก็คือ dollar index เนี่ย มันมี uptrend channel ก็คือมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นระยะยาวนั่นแหละ นะแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดอลลาร์มันอ่อนค่าลงไปเยอะมันก็เลยกระแทกขอบล่างของไอ้แนวโน้มระยะยาวแล้วมันไม่ลงไปต่อ dollar index มันไม่ลงต่อแต่ว่าดอลลาร์ไม่ได้อ่อนต่อแล้วมันกลับ เริ่มจะ rebound ขึ้นมาในช่วงต้นปีแบบนี้ มันเลยมีความเสี่ยงนะในขณะที่เฟดก็กำลังเหมือนใกล้จะใกล้จะใกล้จะหยุดลดดอกเบี้ยนะใกล้จะคงดอกเบี้ยแล้ว มันเลยมีความเสี่ยงว่าถ้าดอลลาร์มัน rebound ขึ้นมาเนี่ยมันจะสร้างความปั่นป่วนในตลาดต่างประเทศ นะแล้วก็ นะถ้าเกิด sell off เกิดความผันผวนที่เพิ่มขึ้นในขณะที่หุ้น all time high คนมอง risk return แล้วเนี่ยมองความผันผวนมากขึ้นในขณะที่ระดับราคามันก็สูงมาก นะมอง risk return ถ้าเขามองว่ามันไม่คุ้มอ่ะเอาคนไทยด้วยกันเองก็ได้ แค่นั้นเองเขาสามารถที่จะกลับมาแล้วก็ซื้อหุ้นไทยซึ่ง risk return ถ้าเกิดว่าตอนนี้ราคาที่ต่ำ มาเจอกับความเสี่ยงที่อาจจะลดลงในระยะถัดไปอันนี้ต้องจินตนาการเอา นะหรือว่าการเติบโตซึ่งคนคิดว่าไม่มีเลยหรือติดลบ นะแล้วถ้าเกิดระยะต่อไปมันมีปัจจัยข้างหน้าอาจจะเป็นรัฐบาลใหม่หรืออาจจะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยที่คุณยังไม่เห็นน่ะ แต่มันมีอะไรสักหน่อยหนึ่งที่ทำให้มุมมองการเติบโตเปลี่ยนไป risk return ของหุ้นไทยจะน่าสนใจกว่าต่างประเทศทันที นะแล้วก็ทำให้เงินส่วนนี้เอาส่วนนี้ก็กลับมาลงทุนในหุ้นไทยได้ไม่ยากเพราะว่าเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าทางของบอนด์เนี่ยปิด
อืม
นะแล้วก็เงินเตรียมจะออกจากตลาดบอนด์อยู่แล้วนะในในเงินที่ต้องการหาผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะนะ ก็นี่คือ story ของหุ้นไทยคือ reflation นะเงินที่จะไหลกลับมาจากการลงทุนต่างประเทศถ้าลงทุนต่างประเทศมันมีความเสี่ยงที่สูงขึ้นกว่านี้ นะแล้วก็ไทยอาจจะมีดีขึ้นอีกนิดหน่อยไม่ต้องเยอะ นะกับระดับราคาที่มันแตกต่างกันมหาศาลเนี่ยมันสามารถที่จะทำงานได้แต่ว่าคุณจะยังไม่เห็นปัจจัยต่างๆที่บอกว่าหุ้นไทยดีนะตอนนี้เลย นะนี่คือการเล่นแบบก่อนต้นรอบด้วยไม่ใช่แค่ต้นรอบ เล่นแบบก่อนต้นรอบด้วยคือการซื้อรอไม่ใช่รอซื้อ นะสำหรับนักลงทุนกลุ่มที่รอซื้อเนี่ยยังไม่ใช่เวลาของคุณ แต่สำหรับกลุ่มนักลงทุนที่เรียกว่าซื้อรอเนี่ย นะรอซื้อรอได้นะผมเปิดเกมมาตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่แล้วละ นะผมเป็นลักษณะของการซื้อรอก็เป็นการซื้อรอแบบที่ไม่ต้องไปแย่งกับใคร นะ
ค่ะ ก็ โอ้โฮ ภาพเดียวนี่ คุยได้จนไปถึงนโยบาย โลก แล้วก็นโยบายประเทศไทยเลยนะคุณณัฐะ เยี่ยมมากเลยค่ะก็
ครับปัจจัยเดียวเท่านั้นที่สำคัญในสายตาผมนะ
ปัจจัยเดียวเลยใช่ไหม เพราะว่า อ่า หนึ่งก็คือตลาด ตลาดต่างประเทศก็ความน่าสนใจก็น่าจะน้อยลงด้วยซ้ำไปเนาะ เพราะว่านโยบายอะไรหลาย ๆ อย่างที่ อาจจะส่งผลกระทบในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ ปัจจัย อ่า การเลือกตั้งอะไรต่าง ๆ นะคะ ความขัดแย้งต่าง ๆ ก็น่าจะเป็นตัวที่อาจจะฉุดรั้งในเรื่องการเติบโตในปีหน้าก็ได้ เพราะว่ามันก็โตมาหลายปีแล้วด้วยเนาะ มันโตมา สาม ปี มันอาจจะมีการชะลอตัวอะไรหลาย ๆ อย่างก็ได้นะคะ แล้ว เอ่อ ในเรื่องของประเทศไทยเองเนี่ยมันก็มี มีปัจจัยที่ชัดเจนในตัวของมันเอง เรื่องความน่าสนใจของตลาดบอนด์ที่คุณณัฐะบอกว่า มันจะเสน่ห์มันจะน้อยลงนะคะ แล้วพอคนออกจากบอนด์มันก็ต้องมาหาหุ้นนั่นแหละนะคะ ทีนี้ เอ่อ ถ้าพูดถึงความน่าสนใจของหุ้นแล้วเนี่ย บอนด์หมดรอบ แล้วก็หุ้นน่าสนใจ แล้วเม็ดเงินต่างชาติมันจะมายังไง มันจะเอาเงินไหนมา คือตอนนี้คนบอกว่า ถามว่า มันไม่มีเงินนะ นักลงทุนบอกอะ มันเป็นไปได้ไหม ที่อยู่ๆมันจะมีเงินหมุนเข้ามาได้
ครับ
คือคือมันความที่ไม่มีนี่มันไม่ได้บอกว่ามันไม่มีนะ มันไม่ มันไม่มีความเชื่อมั่น มันก็เลยไม่กล้าควักเงินออกมาใช้
ครับ
เอามาลงทุน
ครับก็คือสองแหล่งนะฮะ อย่างแรกก็คือเงินที่หมุนออกจากตลาดบอนด์อันนี้คือนักลงทุนในประเทศก็ได้ หรือต่างประเทศด้วยก็ได้เงินหมุนออกจากตลาดบอนด์แล้วเขาก็
ค่ะ
เอ่อจะไปที่อื่นนะถ้าหุ้นมีความน่าสนใจ
ค่ะ
risk return ผมมอง risk return นะ เอ่อ return return potential หรือว่าศักยภาพการเติบโต ศักยภาพของ return ก็คือโอกาสเติบโต อ่าจากเดิมคิดว่าติดลบกลับมาศูนย์มันก็สามารถเรียกเงินได้นะ
ค่ะ
จากเดิมคิดว่าโตต่ำมากมาโตแบบต่ำน้อย
อืม
มันก็เรียกเงินได้เหมือนกัน ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็คือเงินที่ออกจากบอลอย่างแรก
ค่ะ
นะจากแนวโน้มเงินเฟ้อ reflation อย่างที่ว่า ส่วนที่สองก็คือเมื่อกี้ที่บอกก็คือถ้าเงินต่างประเทศอะไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่ไปต่างประเทศแล้วกลับมาหรือว่าเป็นต่างประเทศแล้วก็เขาเริ่มเข้าไทยก็คือถ้าความเสี่ยง ข้างนอกมันสูงขึ้น นะไอไอ risk มันสูงขึ้นไอ return potential ของของการลงทุนข้างนอกเนี่ยที่มัน all time high ก็คือคนมองว่าการเติบโตมันสูงมาก หรือว่าแม้แต่การเติบโตมันมีปัญหาว่าเออที่คุณลงทุนไปเนี่ยคุณจะได้ return เท่าไหร่ ถูกไหมในเรื่องของ เอ ไอ team ซึ่งเล่นมาสามปีแล้วก็เล่นกระจุกตัวเล่นกันอยู่ที่ไอตัวของต้นน้ำเป็นหลักอย่างเนี้ย นะถ้าเกิดว่าเขาเขาสงสัยว่าเอ๊ะตอนแต่เดิมชอบ cap capex เพราะว่าบอกว่าโตแน่ capex ลงทุนไว้ก่อนจะเป็นผู้ชนะใช่ไหมนี่คือ narrative ว่าคุณลงทุน infrastructure ก่อนเนี่ยคุณจะเป็นผู้ชนะนี่คือ key ของความสำเร็จแต่ว่าถ้าเกิดปีนี้เวลาผ่านมาสามปีแล้วไม่มีความกังวลว่า ซึ่งไม่ยากนะความกังวลเนี่ยมีความกังวลว่าเออเราสี return ที่เรายังไม่เห็นเนี่ยลงทุนลงทุนไปอย่างเนี้ย มันจะ return ได้เร็วแค่ไหนแล้วนักลงทุนเริ่มที่จะหันความสนใจเมื่อกี้ครับ capex to cash flows ปีที่แล้วชอบ capex ประกาศ
อืม
capex เยอะทุนขึ้นแต่ว่ามันเราเริ่มเห็นสัญญาณบางอย่างโดยเฉพาะเวลาที่คนคิดว่าคนกังวลว่าดอกเบี้ยจะไม่ลงนะ
อืม
คนจะไม่ค่อยชอบ capex เพราะมันคือเงินไหลออกจากกระเป๋า ถูกไหมงบลงทุนนะ นะคนจะคนจะชอบ cash flow เวลาที่คนเขาคิดว่าดอกเบี้ยจะไม่ลงแล้วแล้วดอกเบี้ยมันก็ดูเหมือนจะ ไม่จำเป็นที่จะต้องลงแล้วนะตอนนี้หรือว่าลงได้น้อย นะ from capex to cash flows อาจจะเป็นธีมที่ไล่เงินกลับมานะเพราะว่าอะไรเอ่อไล่เงินไปหลายที่นะคือ
อืม
เอ ไอ ธีมอาจจะ เอ ไอ โดยเฉพาะ เอ ไอ investment theme เนี่ย คือมันอาจจะฟองสบู่แตกได้หลายสามปีที่รุนแรงมาก ถูกไหมแล้วมันจะไปที่ไหนก็ อาจจะไปได้หลายที่หนึ่งในนั้นหุ้นไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ตกรถ เอ ไอ มันไม่มี story ของ เอ ไอ bubble เอ ไอ investment bubble ผมไม่ค่อยอยากเรียกว่า เอ ไอ bubble นะ ผมคิดว่าสิ่งที่เป็น bubble คือ เอ ไอ investment นะเหมือนอย่างครั้งหนึ่งไม่นานไม่กี่เดือนที่ผ่านมาที่ Mark Zuckerberg เขาบอกว่าเออผมยินดีที่จะ over invest ใน เอ ไอ ดีกว่าที่จะตกรถ ในรอบนี้เขาเขายินดีที่จะลงทุนมากเกินไป
อืม
ในเวลานั้นซึ่งผู้ถือหุ้นมันชอบอ่ะ
ค่ะ
แต่ที่เวลาที่ผู้ถือหุ้นไม่ชอบขึ้นมา เอ ไอ investment bubble มันก็แตกนะเพราะฉะนั้นผมบอกว่า เอ ไอ bubble ผมไม่เรียกว่า เอ ไอ bubble ผมเรียกว่า เอ ไอ investment bubble คือความคาดหวังเกี่ยวเรื่องของการลงทุน
อืม
เอ ไอ ว่าอยากลงทุนเยอะๆอยากลงทุนเยอะๆ อันเนี้ยมันจะตกเมื่อไหร่ อ่ามันตกแล้วมันก็เป็นลูกโซ่นะเพราะว่ามันมันลงทุนมันเชื่อมโยงกันคนนี้ลงทุนคนนี้คนนั้นก็ลงกลับมาลงทุนตัวนี้ เนี่ยมันจะสามารถเชื่อมโยงกันณจุดหนึ่งที่จำได้ไหมว่า เคยมีข่าวว่ามีบางบริษัทที่จะชะลอการลงทุน Data Center แค่นั้น หุ้นก็ลงรอบวงได้ นะนั่นคือนั่นคือหนึ่งหนึ่งหนึ่ง scenario นะเป็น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 การโหมโรงให้ดูถ้าไม่มีการชะลอการลงทุนเนี่ยมันรอบวงเลยนะ ว่าลงทุนแบบพัวพัน
อืม
หรือ
ค่ะ
การที่เอ่อ funding มีปัญหาอย่างที่เคยมีความกังวลเรื่อง Oracle ก็ตอนนี้ไม่มีใครกังวลนะคนเคยกังวลเรื่องกังวลเรื่อง ซี ดี เอส ของ Oracle นั่นคือนั่นคือสิ่งที่เอ่อมองไปในอนาคตว่าณจุดหนึ่งถึงเวลาเนี่ยมันมีเหตุการณ์อย่างเนี้ยสถานการณ์เปลี่ยนไปอะไรหลายอย่างทำธุรกิจอ่ะมันมีความไม่แน่นอนเยอะจะตาย นะนั่นคือ scenario ที่สามารถเกิดขึ้นได้แล้วคนกังวลไปก่อนแล้วคนหายกังวลหุ้นขึ้นมาใหม่
อืม ค่ะ
ไอ้ความกังวลอันเนี้ยมันสามารถเป็นจริงได้ในอนาคตเมื่อไหร่ก็ได้ นะเพราะฉะนั้นในในเวลาที่หุ้นมัน all time high เนี่ยนะแล้วก็ดอกเบี้ยมันกำลังจะหยุดลงมันมาเจอกัน นะความเสี่ยงที่สูงขึ้นแค่นี้มันก็ไล่เงินไปที่อื่นแล้วนะแล้วแล้วหุ้นไทยก็เป็นแหล่งหนึ่งที่มันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์นี้ตั้งแต่แรกนะเราตกรถหุ้นเอ
อืม
ไอ เพราะฉะนั้นเวลา เอ ไอ bubble burst เราก็ไม่ได้เราไม่เกี่ยวอะไรด้วย นะเราไม่เกี่ยวอะไรด้วยในขณะที่ถ้าดอลลาร์แข็งค่า สมมุติบาทอ่อนค่าจริงๆอ่ะบาทอ่อนค่าจะช่วยกระตุ้นเงินเฟ้อของเรานะ เพราะเวลาเงินอ่อนเนี่ยมันกระตุ้นเงินเฟ้อประเทศไทยเป็นประเทศเงินฝืด เพราะฉะนั้นเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจเวลาที่บาทอ่อนนะถึงเงินไม่เข้าเลยนะแต่มันยิ่งกระตุ้นกระแสทำให้ทำให้เงินเนี่ยไม่ค่อยอยากจะซื้อบอนด์ นะ
ค่ะ ก็คุณณัฐะบอกว่า เอ่อ เมื่อกี้พี่ถามว่าแล้วจะเอาเงินที่ไหนมากระตุ้นตลาดไทย คุณณัฐะบอกว่าก็มาจากสองแหล่งนั่นแหละ ก็คือเงินก็ออกจากตลาดบอนด์จาก เอ่อ แนวโน้มการลดดอกเบี้ยที่น่าจะไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นความน่าสนใจในการลงทุนในตราสารหนี้ก็น่าจะลดลง เงินก็จะ เอ่อ มองหาโอกาสการลงทุนที่ดีขึ้น แล้วประเทศไทยมันก็ตกรถ เอ ไอ ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย แล้วก็ลงอยู่ประเทศเดียวนะมาหลาย หลายปีนะ ตอนนี้เวียดนามมัน พันเก้าร้อย เลยใช่ไหมคุณณัฐะ เขาไปถึงโลกพระจันทร์กันแล้ว
อืมใช่ครับ
ประเทศไทยก็ยัง พันสองร้อย อยู่นะคะ ขึ้นลงเพราะ ขึ้นลงเพราะเดลต้าอยู่นั่นแหละนะคะ แล้วก็ ความเสี่ยงของต่างประเทศที่มีสูงขึ้นที่ ที่เราพูดกันมาเนี่ยมันมีหลากหลายปัจจัยมาก แล้วก็ ต่อไปนี่มันอาจจะเซนซิทีฟ พอมันอะไรที่มันขึ้นมาเยอะๆ สองสาม ปีแล้วเนี่ย ข่าวมันอาจจะเป็นข่าวเดิม แต่ความเซนซิทีฟมันจะมากขึ้น นะคะ มันก็เป็นปกตินะของอะไรที่อยู่บนที่สูงมันก็อาจจะ มีความอ่อนไหวนะคะ แล้วก็ก็หวาดระแวงแหละ คนที่กำไรเยอะๆ เดี๋ยวนี้พี่สังเกตดูพฤติกรรมการเล่น หุ้นหรือว่าพฤติกรรมการลงทุนของคนเนี่ย ได้กำไรนิดนึงเก็บเข้ากระเป๋าไว้ก่อนนะ เดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยมีใครอยากจะ run trend ยาวๆกันแล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะ มีความกังวลเนาะ แล้วก็เรื่องของ sector rotation ด้วยนะคะ ในเรื่องของการลงทุนเราก็จะเห็นว่ามันมันมีการเคลื่อนย้ายเร็วและแรงเหมือนกันนะคะ ในในบางจังหวะบางตอนนะ ยกตัวอย่างอย่างเกาหลีก่อนที่มันจะขึ้นมันก็โหตกหนักมากเนาะ ช่วงที่มันมีข่าวลบ สุดท้ายเราก็ซื้อไม่ทันนะ อะไรที่มันขึ้นไปเร็วๆแรงๆบางครั้งเราก็ไม่ทันนะ เราก็อยู่ไปปลายไปปลายวัฏจักรของเขาแล้วอะ นั้นใครที่เข้ามาปลายวัฏจักรก็ต้องหนาวๆร้อนๆเหมือนกัน มันไม่ได้
ครับลอง
ไปตั้งแต่ต้นน้ำ
ครับพี่ให้ท่านฟังลองลอง ไปลองจินตนาการดูสิครับว่ามันจะมีภาพนี้บ้างหรือเปล่าเช่นที่พี่พูดเมื่อสักครู่เนี่ยก่อนที่เกาหลีมันจะขึ้นมามันก็ลงไปเนี่ยมันก็ลงแบบลงขาเดียวมาตั้งนาน
โหหนักมาก
แล้วลองนึกดูว่าสมมติอีกสักสามเดือนหกเดือนข้างหน้าเลยพูดถึงหุ้นไทยยังไง
เออ
อ่ามันเป็นอย่างนี้ได้หรือเปล่าเมื่อมันมีปัจจัยบางอย่างผมบอกตรงว่า ไอ้ที่เราคุยกันเนี่ยเป็นปัจจัยที่มีความเป็นความเป็นไปได้ที่มันยังไม่ปรากฏในราคา
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอ่าสมมุติเนี่ยนะว่าหุ้นมันขึ้นมาได้ สิบวันติดอะไรอย่างเงี้ย ปัจจัยความเป็นไปได้เหล่านี้ไม่ได้ออกมาจากปากผมเท่านั้นจะออกมาจากปากอีกหลายคนหลายสิบคนหรือเป็นร้อยคนเลยที่เขาจะพูดแบบนี้ว่าเออหุ้นไทยขึ้นเพราะอะไร
อืม
บางทีมันเป็นแค่เพราะว่าราคามันลีดขึ้นมาอย่างเกาหลีตอนที่จะขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองถูกไหมฮะ การเปลี่ยนแปลงการเมืองแล้วก็มีนโยบายใหม่ๆอะไรที่เข้ามาซึ่งมันก็คนทำขึ้นมานะอย่างไทยตอนนี้ผมเอาเอาปัจจัยที่บอกว่าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในไทยบ้าง
อืมใช่
แต่ที่คนคิดว่ายังไงฮะเรามาคุยกันในวันที่มันก็มีเหตุสลดหดหู่เนาะมีเรื่องของความปลอดภัยที่มันไม่ปลอดภัยมาหลายมาหลายเหตุการณ์ติดต่อกัน
ใช่ น่ากลัวมาก อืม
มันก็ตอกย้ำถึงภาพของความแย่ของความอะไรที่มันแบบเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างใช่ไหม
ค่ะ
นะแต่ทีนี้พอเราก็จะมีเลือกตั้ง
อืม
นะแปดกุมภาพันธ์ก็มีเลือกตั้งการเลือกตั้งก็
ค่ะ
เราก็ฟังแล้วอาจจะมีเลือกตั้งก็ถอนหายใจทีนึงใช่ไหม
อืม
อาจจะมีอะไรเปลี่ยนไปไม่ไม่อะไรเปลี่ยนไปผมเองก็ยังคิดว่าไม่คิดว่า ผมยังไม่ได้คิดว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนไปหรอกโดยเฉพาะ ในเรื่องของอำนาจนะฮะผมคิดว่าอำนาจมันอยู่กับที่แล้วไปไหน
อืม
อำนาจมันอยู่กับที่
อืม
เพียงแต่ว่าพอมันมีหลายปัญหาเข้ามาเราเราลืมเรายังไม่ลืมนะว่ามีน้ำท่วมตอนนี้หาดใหญ่เขากำลังฟื้นกันอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมมีหลายเรื่องมีมีเรื่องของสงคราม ใช่ไหมมีหลายปัญหาที่ต้องแก้มีถ้าเกิดว่าอำนาจมันมี
อืม ใช่
secure อยู่แต่ว่าคนที่มีอำนาจน่ะผมเองก็หวังว่า นะเขาน่าจะคือคือในเมื่ออำนาจมัน secure แล้วก็การต่อสู้ที่แท้จริงมันไม่มีแล้วนะตอนนี้มันเป็นการประนีประนอมหมดแล้วคุณเห็น
อืม
ผมคิดว่ามันเป็นแค่การเล่นตามบทของแต่ละฝ่ายไปแต่ว่าการต่อสู้จริงๆรุนแรงไม่มีแล้วตั้งแต่มีดีลในเดือนกันยามันผมว่ามันจบแล้วนะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยก็ หวังว่าจะทำอะไรให้มันดีขึ้นนะเพราะว่ามันมันไม่ได้มีใครที่จะมา มีพลังเพียงพอที่จะไปไปโยกอำนาจออกมาแล้วอำนาจมันอยู่กับที่แล้ว นะก็ก็หวังว่าแล้วแล้วจะได้เห็น
อืม
name ที่เอ่อชื่อที่เอ่อโอเคโอ้คนแบบนี้เข้ามาด้วยทำการเมืองด้วยหรืออะไรแบบเนี้ย เอ่อถ้าเกิดสมมุติว่ามีมากขึ้นอีกเพราะว่าเขารู้แล้วว่าเออมันนิ่งแล้วมันไม่มีการต่อสู้อะไร แล้วจริงๆอะนะ เออมันก็อาจจะทำมันอาจจะเป็นอะไรที่สร้างเซอร์ไพรส์ได้ก็คือเอออยู่ดี เออมันเป็นมันกลายเป็นสภาสภาวะที่คุณคิดว่ามันไม่ดีมันไม่เป็นธรรมหรือมันไม่อะไรอันนี้แล้วแต่มุมมองนะ แต่มันกลายเป็นสภาพของความนิ่งที่มันทำให้
อืม
เอ่อคนเนี่ยอ่าคนมีความสามารถก็อาจจะกล้ามีมืออาชีพอะนะ นะเรื่องเรื่องของความเป็นธรรมเรื่องของอะไรมันไม่ใช่หน้ามันไม่ใช่ area ของเขาที่มันจะเรียกร้องแต่ว่าถ้ามันนิ่งพอแล้วมีพื้นที่ให้เขาแสดงฝีมือให้เขาสร้างผลงาน นะได้ในระยะยาวคุณอาจจะเห็น
อืม
name ที่แบบมีศักยภาพเข้ามา
ดี ๆใช่ไหม?
ทำหลายๆอย่างใช่ใช่ใช่ลองลองแยกแยกประเด็นออกนะ
อืม
ประเด็นเรื่องของความเป็นธรรมเรื่องของอะไรเราอาจจะไม่ได้มาแต่ว่าไอ้ประเด็นเรื่องของความนิ่งนะของสถานการณ์เนี่ยมันจะดึงดูด เราเราเห็นมาละมันจะดึงดูดที่เป็นมืออาชีพเขาเข้ามาทำพัฒนาหลายๆด้านแล้วแล้วมันจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้เลยหลังจากที่ได้รัฐบาลใหม่
อืม อืม
นะครับ
อืม ก็ ก็หวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงอย่างงั้นเหมือนกัน เพราะว่าดูทิศทางก็ดูจะเหมือนเป็นอย่างงั้นนะ เพราะว่าดูจากหน้าตาคนสมัคร แล้วก็กลุ่มที่เข้ามา เอ่อ เล่นการเมืองเนี่ย คน คนรุ่น ก่อนหน้านั้นก็ดูจะลดน้อยถอยลงไปเยอะเลยนะ เราก็หวังว่าจะมีน้ำดีเข้ามา มีคนดี ๆ เข้ามาผลักดันประเทศไทยให้เติบโต แล้วก็สถานการณ์ที่แย่สุด ๆ ของประเทศไทยน่าจะเป็นบทเรียนให้ ให้คนไทยเนี่ย ได้เลือกคนดี เข้ามา บริหารประเทศด้วยเนาะ เพราะว่าเราเรียนรู้ เรียนรู้ความผิดพลาดอะไรหลายอย่าง เรา เราลองผิดลองถูกกันมาเยอะแล้วใน ในช่วงที่ผ่านมา แล้วเราก็เสียหายไปเยอะมากพอแล้ว คนไทยก็น่าจะ ถึงจุดที่เราจะฟื้นกันได้สัก ที ก็หวังว่า ถ้าเรามอง ถ้าเรามอง เวย์ นี้อย่าง อย่างมีความหวังก็ดูดีนะ
เรียกว่า แบบเรียกว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าโลกสวยนะ
<chuckles>
แต่ผมคิดว่าเอ่อต้องพยายามพยายามทำความเข้าใจกับการตัดสินใจของมืออาชีพ
อืม
นะคนคนที่เราเห็นว่าเฮ้ยเนมนี้ดีที่เขาเข้ามาเขาตัดสินใจเข้ามาเพราะอะไร
ที่เข้ามา อืม
นะเพราะเพราะเขาเชื่อว่าเขาสามารถทำงานได้ยาวแล้วก็สร้างผลงานได้
อืม
นะผมขอให้แยกเรื่องไงแยกเรื่องระหว่างแบบการความเป็นธรรมหรืออะไรซึ่งแบบเราคงยังไม่ได้มา
อืม
แต่ว่าให้ให้แยกว่าไอ้ไอ้ไอ้สภาวะแบบนี้ถึงแม้มันไม่มีความเป็นธรรมยังมีความเหลื่อมล้ำกันอยู่เยอะปัญหาที่ยังต้องต้องแก้นะแต่ว่าจะมีมืออาชีพที่เขาตัดสินใจเข้ามาเพื่อที่จะทำงานยาวๆได้นะ
อืม ค่ะ อืม ก็ดีนะ เออ ก็ดู ดูมีความหวังมากขึ้นจาก จากการที่เราอยู่ในระบบการเมืองมา มันเวียนว่ายตายเกิดด้วยคนเดิมหมดเลย ตายแล้วก็เกิด
ครับ
ตายก็เกิดอยู่นั่นนะ คนเดิมตลอด แต่ตอนนี้โอเค ความแก่อาจจะทำให้คนออกจากวงการไป มันก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะ ใช่ไหม แล้วก็สถานการณ์ต่าง
ครับ
ๆ ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง อ้าว เรากลับมาหุ้นไทยเราแล้ว เพราะว่าถ้าฟังอย่างงี้ก็ ก็ดู ดูจะพลิกฟื้นได้นะ มีอวะ มีความหวังอยู่นะ เพราะว่ามันมาจากฐานที่มันแย่ ๆ แล้วก็ ภาพที่มันจะเปลี่ยนไปที่มันดูดีขึ้น มีกองอะไรอะ มี มีกองประเภทไหนที่จะเอามาแนะนำให้นักลงทุนบ้าง ถ้า เอ่อ อยากจะเลือกลงทุนน่ะ เห็นบอกว่ามีเยอะมากเลยของที่นี่อะค่ะ
ครับแหมเราชื่อ บลจ.กรุงไทยนะ เพราะฉะนั้นหุ้นไทยนี่เราก็
<chuckles>
เออก็ต้องก็ต้องมีความพร้อมนะครับ เอ่อที่พี่ลีบอก
ค่ะ
ได้เลยนะก็มีอยู่สารพัดเลยนะเก้า เก้ากองด้วยกันนะครับผมเอ่อ
โอ้โฮ เยอะมาก <chuckles>
ก็ขอบคุณทีมงานที่ทำสไลด์สั้นๆมาให้แบบกระชับแล้วก็